ฝีไม้ลายมือผมจัดให้ ธนกิจห้าวหาญไม่ธรรมดาตะวันชัยชนะการไม่ธรรมดาครับเสียเน่งซอยอีทแมคโครรวมไปถึงผู้ที่เป็นแก่กล้าด้วยข้าวฟางกองซิ่งหรือจะเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ ค่ายทีมงานไกเลอร์ ดูแลการฝึกซ้อมและรถแข่งโดย จอมจันทบุรีชนพัฒน์อิ่มกมลครับเอิร์ธสดชื่นใช้เบอร์ประจำตัวหมายเลขสองสอง ทุกคนถามว่าทำไมเอิร์ธใช้สองสองเอิร์ธเกิดวันที่ยี่สิบสองแต่เดือนไหนเหี่ยวไม่รู้ อืม ไปสู้รุ่นต่อไปน้องปุณชกมุกทองคำน้องปุณไปแล้ว มาดูหัวใจเด็กตราด อืม เอากันแล้วไปสตาร์ทเอนจินชุกขึ้นหักลงเรียบร้อยโดยเสียเตี้ยพีซีฟาร์มครับไปแล้วหนึ่งหนึ่งหกโอ้โห หนึ่งหกคุณต้องวิ่งชัดๆครับ สองจังหวัดชัยชนะการเอาแล้วหนึ่งห้าเก้าธนกิจเท่าหันตัดในเข้าไปเอาแล้วทันทันจะทำยังไงทันทันอยู่ที่หนึ่งครับอันดับที่สองครับธนกิจเท่าหันจะบอกเลยว่าคนนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะว่า สอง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  สองหรือ หมา โอ้ ก็ได้ ใช่สองร้อยห้าสิบ ที อาร์ แอล ไม่ได้ครับ เราเป็นการเชื่อลงตกไปสู้กันแล้วตอนนี้ทันทันยังทำได้ดีครับหรือทันทันนะเฉลยชุมแสงหัวล้านชุมแสงครับมาขึ้นมาแล้วเสียตุ้มสอนน้อยให้การสนับสนุนด้วยอันดับที่สองธนกิจห้าวหาญครับโอ้เอากันแล้วครับผู้ชมไม่มีครับไปครับมานะนี่ใส่รอบสนามครับรอบแรกทำได้สวยกับหนึ่งหนึ่งหกครับไปดูไปดูกันรอบต่อไปที่สามไม่ได้เป็นที่สามเป็นหมายเลขเจ็ดทีเดียวที่สี่เจ้าปื้ม เขาต้องมา คนงานคนงาน โคตรโลกครับคนขับดีออกมาก็ที่บังคับจังหวะที่สอง โค้งอยู่ทั้งหลัง มี เออ แล้วสำหรับน้องฟังอ่ะโอ้โหก็ไม่ ไม่แรง มันไม่ติดมันเลย แล้วก็ไม่ได้ทำหัวล้านแสงแล้วการสองทำตรงนี้เป็นลูกศิษย์คนล่าสุดของอาจารย์เสวีครับซุปเปอร์เวโสจาเรียนรู้เอาละใครอยากจะให้จูนอัพนู่นนี่นั่นเรียนเชิญเลยเรียนเชิญเลยรับรองทำได้ดีทำได้ดีแน่นอนครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีเจ้าฟิวอดิศรพยายามที่จะสอดแทรกด้วยธนกิจห้าวหาญจะทำยังไงไอ้ฟิวบิดชิบหายไววอดเลยใช่ฟิวหรือไม่ฟิวฟิวหรือไม่ฟิวที่สามฟิวไม่ฟิวเจ้าฟิวอดิศรครับ อ่า แล้วยังไงแล้วทันทันทันเอาสุดที่สามเลยที่ชนเกิดอะไรขึ้น ตรงตรงมองโค้งโค้งสุดท้าย โค้งสามโค้งแรกโค้งสุดท้ายต่อโค้งแรกพอมาเป็นโค้งสองกระโดดเข้าไปแล้ว อ่าห้าสิบซีซีนะอย่าเพิ่งใจเย็นๆใครยังไม่ได้สมัครสมัคร เป็นยังไงทั้งสายรถ ต้องหา เออ สวยสดงดงามครับมากันแล้วฟิวอดิศรครับแป๊บเดียวขึ้นไปแล้วโอ้โหและทิ้งห่างเลยไม่น่าเชื่อธนกิจห้าวหาญหายไปไหน เขาไปเป็นทันทัน เอาธนกิจหาย ที่สามจะปื้มธวัชชัย ที่สี่ธีรพัฒน์บุญชู ธนกิจไปไหน แล้วก็ตามด้วย อ้าว ว่างมา หมดเลย ไป เล็กกดชื่นมายังติดหนึ่งหนึ่งเจ็ดอยู่ ธนพัฒน์อินทมนไปประคับประคองไป อีกหนึ่งรอบธนพัฒน์อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบยังยืนที่เจ็ดอยู่ไป ไปแม่ข่าวอ่อนหน่อยๆนะจ๊อบลูกศิษย์แกเมื่อคืนไปทำอะไรมาเนี่ยหรือว่าที่บ้านว่าแต่ขนของหนีน้ำอยู่เนี่ย น้องจอม ไปแล้วครับผ่านมาแล้วครับจะมาถึงรอบสุดท้องรอบสุดท้ายกับหมายเลขเจ็ดกับวิวาดิศรครับจอดทุเรียนซิ่งเรียบร้อย ที่สองทันทันครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งหก จะไหนชุมแสง โอ้ อันดับสามหนึ่งหนึ่งสองครับปื้มธวัชชัยชนะการ ที่สี่ครับหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดไม่รู้